คุณสุพานีเพิ่มทองคุณคุณนิดนะครับคุณนิดคุณนิดมีอาการปวดข้อเข่าใช่ไหมครับป้าปวดเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างครับก็ทีแรกปวดตั้งสองข้างปวดตั้งสองข้างค่ะครับแต่ทันนี้อาจารย์ที่โรงพยาบาลน่ะบอกว่าให้ผ่าเพราะว่าเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อม่แต่ผ่าทั้งสองข้างก็กลัวครับเดินไม่ได้ก็ผ่าขอผ่าข้างเดียว ขาทีละข้างค่ะเพราะว่าจะได้เดินทีละข้างค่ะไม่จะเล่คือผ่าข้างหนึ่งอีกข้างนึงเราจะเล่ถ้าเป็นยังไงเราจึงเใช้ได้เผื่อมีปัญหาข้างหนึ่งก็ยังใช้อีกข้างเดินได้เดินทีละขาปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับหกสิบเจ็ดหกสิบหกค่ะหกสิบหกนะครับแน่นอนนะครับน่าจะเป็นเรื่องของข้อข่าเสื่อมนะครับ คืออาการปวดของของคุณป้าเองเนี่ยปวดจนเดินไม่ได้เดินไม่ได้ปวดมากคือเดินได้แต่ว่าไม่มากอะ่ะอันนี้อาจารย์บอกว่าเขาเสื่อมมากก็ให้ผ่าก็เลยลองผ่าก่อนข้างหนึง่งท่านี้ผ่าครั้งแรกเนี่ยมันมันก็ไม่ดีขึ้นอ,อ๋อนี่ผ่าแล้วผ่าแล้วข้างไหนฮะ ข้างซ้ายฮะข้างซ้ายนะครับผ่ามานานหรือยังครับผ่ามาได้ปี52าตั้งแต่ปีห้าสองาสอและประมาณ2ปีนะฮะ่ะแล้วไม่ดีขึ้นอาจารย์แก้ให้ครั้งที่2ก็ผ่าเดนทันวาหนึ่งทันวาครับอาจารย์ครับผมผมเรียนถามอย่างนี้พอพอ,พอประมาณได้ไหมฮะว่าถ้าต้นทุนดีการผ่าตัดสมบูรณ์การเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือการแก้ไขอะไรในข้อเข่าที่เป็น เทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับจะช่วยให้เรากับมีความสมบูรณ์ได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะมันคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่ใช่ของจริงครับอันนี้คือ<ะ>ต้นทุนดีนะฮะต้นทุนดีสมบูรณ์ทุกอย่างอาาย่างงะะัก็ไม,100ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยคือคงจะได้เก่งที่สุดก็ประมาณ90%เอร์เ็ต่าเต็มที่90%แต่ต้นทุนไม่ดีน้ำหนักตัวมากทิ้งระยะเวลาไว้นานการผ่าตัดที่อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต ก็ลดลงตามลําดับครับนะคะซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ค่ะอย่างของคุณนิดนี่ปัญหาอันหนึ่งที่คิดว่ามันมันกลับคืนมาสู่ปกติได้ช้าเนี่ยก็คือน้ําหนักนะคะแล้วก็อายุด้วยอ่าแล้วก็อายุเพราะว่าค,คนเราอายุเยอะเนี่ยการที่จะ หรือฟื้นให้มันกลับคืนเหมือนเดิมเนี่ยมันจะช้ากว่าคนอายุน้อยๆเราสังเกตดูเด็กเนี่ยวิ่งไปหกล้มแขนหักเนี่ยอาทิตย์เดียวก็หายละแต่ถ้าคนสูงอายุเนี่ยสามเดือนสี่เดือนก็ยังไม่ดีขึ้นอันนี้ผมก็ผ่าตั้งแต่40ิบเลยไม่ดี่ะอาจารย์ก็เชิญนะฮยคุณต้น โรงพยาบาลรับอยู่ใช่ไหมฮะคนไม่เป็นไรเขาก็ผ่าให้นะคุณต้องอยากเจริญเอาก็อาจารย์บอกว่าผ่าตอนเด็กมันฟื้นได้เร็วกว่านะนสาวๆเนี่ยผ่าก่อนทักสี่สิบเนี่ยกำลังดีเลยนะแต่แต่ถ้ารู้จักอาจารย์ก่อนที่จะผ่านะครับก็ไม่ผ่าครับคุณนิคครับแล้วมาเล่าให้ผมฟังอยู่ตั้งนานถ้ารู้จักก่อนก็ไม่ผ่าแล้วมันเกี่ยวกับ operation b บิ y ย n g เออเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทราบเลยอ๋อพอทานไปได้สักหน่อยก็ ข้างข้างที่ไม่ผ่าเนี่ยมันจะดีขึ้นค่ะนอนก็ไม่ปวดออแล,แ,ลแ,ลแล้วเวลาเราไปช้อปปิ้งอะไรนี่มันก็พอไปได้มันเดินเร็วกว่าอีกข้างหนึ่งที่ผ่าคือเดิมทีมันปวดสองข้าง,างใช่ไหมครับแล้วก็ เท่ากันก็ไปผ่าข้างหนึ่งเพราะกลัวว่าผ่าสองข้างแล้วมีปัญหาโอเคก็เหลือไว้ขาหนึ่งแต่ปรากฏว่าผ่าแล้วไอ้ขาที่ผ่าก็ไม่ดีกลับไม่ดีอาจารย์กขแก้ให้กขแก้ให้ก็ยังไม่ดีครก็คงจะดีขึ้นั้งอาจจะให้เวลาหกเดือนรออีกหกเดือนแล้วขาที่ไม่ผ่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วได้กลับเหมือนเดิมตอนนี้ขาที่ไม่ผ่ากลับเหมือนเดิมคือดีขึ้นแล้ว เดินขึ้นได้โดยไม่ต้องพาอยาง้งใช่ไหมเดินได้แล้วนอนก็ไม่ปวดนอนก็ไม่ปวดปกติถ้าเราจับเนี่ยมันคล้ายๆกับเพราะเขามันเสื่อมใช่ไหมฮะพอเราจับมันจะปวดมันจะมีกุบกับกุบกรบนะฮะเป็นขนมกรุบกรอบอยู่ในหัวเขาฮะคือเรื่องนี้เรามีประสบการณ์ของผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ บางรายเนี่ยหมอให้เข้าผ่าตัดสองั้งนะครับเพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วนะครับก็เข้ามาฟังการบรรยายแล้วภายในสี่วันเขาก็มายกโยงโยงโยงให้ดูนะครับครับภายในสี่วันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ชัดเจนก็อาการดีขึ้นงั้นให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่วบิมเขาไปทําอะไรกับเรื่องของข้อเข่าโอเคประการแรกทีเดียวก็ลดอาการอักเสบนะครับแล้วเราก็มีงาน ที่เราเคยเสนอในที่ประชุมวิจัยกาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีว่าบิมเนี่ยมันไปสร้างกระดูกกระดูกอ่อนครับแล้วก็ระงับการทําลายกระดูกไปด้วยเพราะฉะนั้นก็คงไม่แปลกใจว่าอีกข้างหนึ่งมันถึงได้ดีขึ้นครับครับแต่ก็อย่าอย่าประมาทนะครับอย่าไปวิ่งเนี่ยนะฮะอย่าไปวิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาไว้ให้ดีอาจารย์ก็แนะนําว่าให้ควบคุมน้าหนักนิดหนึ่งนะครับผมถามนิดหนึ่งฮะ เพื่อจะเป็นความรู้สําหรับคนที่เข้ามาร่วมฟังด้วยใช้นานเท่าไหร่ให้อาการปวดนั้นถึงจะหายครั้งแรกเลยสองเดือนก็รู้แล้วสองเดือนวันละวันละทีแรกก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดใช่ไหมเช้าสองเม็ดค่ะแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดครับครับแล้วหลังจากนั้นอาการปวดหายไปมันมันจะดีขึ้นทีลลนิดคะแล้วหลังจากนั้นก็ ลดลงมาเหลือเช้าสองเม็ดอ๋อโดยว,วันวบราระคล,ละาคลเพราะว่าก่อนนอนนี่จะลืมส่วนมากมก็เลยเร,เรามีแคปซูลแก้ขี้ลืมด้วยนะฮะแก้เพิ่มความจํามีไหมฮะพออายุมากแล้วความจํามันจะลดลงครับ จำได้แต่เรื่องอื่นนะฮะอะไรครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้มีประสบการณ์ของเราสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับคุณนิคครับออปเปอเรชั่นบิมหรือบาลานซ์ n ิ่งมีชีวเนี่ยนะครับคือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักเปรยศาสตร์ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และพัญพืชมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพแล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างคุ้มกันที่สมดุลเพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก o อเปอเรชันบินไม่ใช่ยาจึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรงแต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ